โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนะนี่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 เห็นแล้วเบิ้ง มาเบิ้งไปพี่น้องไป มาเบิ้งน้ำกันครับผม ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแนมมาเห็นเลยนะครับ
อืม
มันบกควันเลย มันผัดลุกเลย ถึงมาอัปเดตอาการพ่อใหญ่ทองนำนะครับ
ลูกมัน
เป็นจังไดพ่อช่วงนี้
อันตัด ตัดได้เหรอตัดอิหยังก็เพิ่นเอิ้นแต่เปิ้นเนาะ
อ่านะครับนี่นะครับ แผลนะครับ ขาหักครับ
โอ้ยขาหักพี่น้องเอ้ยนี่ อันลงก็บ่แห้งดอกมันหักลงผิดท่ามัน
อืม ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel ครับ พอดี เพิ่นบอกว่ามีรังมิ้มอยู่ในไฮ่มันนะครับ พี่น้อง นะครับ ผมมาแต่ไอ้โรงพยาบาลครับพาพ่อใหญ่ทองเพิ่น ไปหาหมอนะครับ เพิ่นบอกว่ามีรังมิ้มว่าซั่นเดี๋ยวไป ไปเบิ่งนำกันครับว่ามันสิอยู่หม้องใดไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเอามิ้มนะครับ ไปครับผม ตามไปครับ มิ้มมาเฮ็ด หั่งอยู่ไฮ่มันว่าซั่นนะครับ สิอยู่หม้องใด โอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนะนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นแล้วเบิ่ง มาเบิ่งไปพี่น้องไป มาเบิ่งนำกันครับผม ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วแนมมาเห็นเลยนะครับ
อืม
เออ นี่นะครับ พี่น้อง ใส่ละ โอ้ยนี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเอามิ้มครับผม โอ้ยห้างแรกของปีครับนี่ ยังบ่ทันได้จักห้างครับปีนี้ผม ห้างแรกเลย ห้างงามๆบ่ครับนี่ <laughs> จักสิมีหัวหนามบ่มีนะครับ ไปนะครับ <coughs> ครับพี่น้อง วิธีการเอามิ้มครับ โอ้ยมันบ่ควันเลย มันผัดลุกเลย อืม อืม โอ้หัวหนามครับพี่น้อง อืม โอ้ <laughs> เอา ไป เอาครับพี่น้องนี่ครับผม โอ้ห้างงามๆครับ ห้างแรกในรอบปีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ไม่ได้ตั้งใจมาหามิ้มนะครับมื้อนี้ แต่ว่า เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นบอกว่าห้างมิ้มอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ไป ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งน้ำกันทั้งเถียงอีกรอบนึงครับพี่น้องเอ้าพี่ ยังเหลืออยู่ตัวพี่ ฮะเคลียร์ออกมา เคลียร์ออก นะครับ อ่า นี่ครับพี่น้อง ถือว่าห้างสวยๆนะครับ ห้างสวยๆเนาะ ห้างบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ นะครับ เป็นห้างแรกครับปีนี้นะครับเพิ่งได้ห้างแรกเนาะ ครับบ่ได้ตั้งใจมาหามิ้มซ้ำครับมื้อนี้นะครับ พาพ่อไปโรงพยาบาลนะครับมาแต่โรงพยาบาลนะครับพาพ่อมาโรงพยาบาล เพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่นี่เพิ่นบอกว่า เอ่อมีห้างมิ้มอยู่ไฮมันเพิ่นว่านะครับก็เลยย่างไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ งามๆครับผม <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องนี่นะครับ ผมไปเอาห้างมิ้มมาบางหันนี่นะครับ เอา ถึงมาอัปเดตอาการพ่อใหญ่ทองนำนะครับเป็นจังไดพ่อช่วงนี้
อันตัด ตัดได้เหรอตัดอิหยังก็เพิ่นเอิ้นแต่เปิ้นเนาะ
อ่านะครับนี่นะครับ แผลนะครับ ขาหักครับ
โอ้ยขาหักพี่น้องเอ้ยนี่ อันลงก็บ่แห้งดอก มันหักลงผิดท่ามัน
อืม มาแต่โรงพยาบาลครับมื้อนี้นะครับ พอดีเพิ่นบอกว่าพ่อห้างมิ้ม ผมก็เลยย่างไปส่องเบิ่งนะครับ นะครับ
กินกินมิ้มนี่เพื่อขาสิดีเร็วว่าซั่น
<laughs> เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เทื่อมันแข็งแรงคือมิ้ม
เออ
คือผึ้ง
เออ นะครับ
เช้านี้ก็สิไปหาใส่เบ็ด คือเก่าหั่นล่ะ
ซิมเบิ่งกันดูล่ะพ่อ ซิมเบิ่งจักคำเลยเป็นจั่งใดโอ้ยน้ำมันย่อย
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ
โอ้หวานคักครับ โอ้มาหวานแท้
เนาะนะครับ
แซ่บคักลูก
ขอบคุณหลายๆนะครับ ผมบ่ได้พ้อกันโดนเติบนะครับ ช่วงนี้กับพ่อใหญ่ทองเนาะอัปเดตอาการล่าสุดครับผม
ตั้งแต่กี้ก็เป็นฝีเพราะว่า บาดนี้ก็ขาหักคันเซา บาดนี้สิบ่ให้มันเป็นหยังจักเทื่อดอกบาดนี้ <laughs> พ่อใหญ่ทองก็ได้
อ่าครับผมขอบคุณหลายๆครับ